สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกกูทุกคนครับคลิปนี้ห้ามพลาดพี่น้อง พี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกสองโคมครับ อยู่คอกงัวพ่อจ่อยครับพี่น้องนี่ครับผมเอามาให้พี่จ่าทายครับสองโคมงามๆครับลูกโตผู้ครับลูกโตแม่ครับตัวนี้หัวลุ้นครับพี่น้องลุ้นทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่น้องโอ้ยแดงเข้มๆพี่น้องโคมนี่ แดงส่ำปื้อๆเลยพี่น้องเอาโคมแรกเลยครับเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ครับแม่หัวลุ้นลูกกับหัวลุ้นครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับลูกแรกเปิด สองหมื่นเจ็ดพัน ต่อได้ครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับสองหมื่นเจ็ดพี่น้อง เอ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ย งามทั้งแม่งามทั้งลูกครับลูกวัยสองเดือนตันเป็นตัน นะครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับเป็นบรามันลูกผสมหัวหลุน นะครับลุ้นเห็ดเขาครับพี่น้องไม่ต้องมีเอียงครับหนังหนาอ่างลึกดีแดงเข้ม สีมะโพดเล็บดีก็เท่าดีครับ บ่อสนบ่อยั่งครับขีบหูดำครับจมูกดำบ่ฉีกครับสดเป็นสดพี่น้อง นี่ครับ สีแดงเข้มๆเด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่นนี่ปุ้ยพี่น้องมุน เด็ดแห้งมาเป็นสมหลอดมาอยู่ดอก เศร้าเจ็ดพี่น้องโคมแรก เครื่องดำพ่วงหางดำนี่ลูกไส้เพิ่น ไปกะสิประมาณสองเดือนครับโพน เป็นพอพันธุ์ได้เลยครับพี่น้อง นี่ หนังข้อย่นย่นพี่น้องเอ้ยครับหนังหนาๆอ้วนๆ แต่มันเลี้ยงลูกดีครับ นี่ครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าโลครับเปิดเส้าเจ็ดนะพี่น้อง เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพ่อจ่อยได้ง่วงงามๆมาแบ่งปันนะครับน้ำนมดีพร้อมนมสีเต่าเอานะครับสนใจกระโทรมานะครับหนังหนาแดงเข้มดี นะครับหัวหลุนลูกกระลุ้นครับนี่ลูกลุ้นแล้ว นะครับลูกลุ้นแล้วนี่ลูกไส้เพิ่นโอ้ยหนาว่าหนาคักแท้ นะครับทกถอนประกันให้ครับสิบห้ามือครับพี่น้อง อาจจะเนี่ยอาจจะมืดแน่นะครับนี่อ้วน อ้วนเป็นอ้วนครับ เบิ้งอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นตีเบอร์เพิ่นตีฟาร์ม นะครับเขาเจ้าตีเบอร์ ตีฟาร์มเพิ่นตีนาดฟาร์ม นะครับน่าจะเป็นเอฟหนึ่งอยู่ดอกมีเหล็กหนึ่งอยู่นี่นะครับ กินนมเหรอบุก เอ้ยลูกมาโพดแท้ มันหนาแท้พี่น้องลูกเพิ่นไหมนี่เขาจะมีเหล็กหนึ่งนะจะเป็นเอฟหนึ่งอยู่เด้ น่าเป็นงอเอฟอยู่ นะครับเศร้าเจ็ดครับพี่น้อง ต่อได้นะครับทกถอนประกันให้สิบห้ามือนะครับส่งฟรีร้อยกิโลครับลูกมาโพดแท้ แดงเข้มๆปะยางครับต่อไปไปเบิ้งโคมที่สองไงขึ้นอีก นะครับลูกตัวแม่ครับบาดได้ลูกเพิ่งคลอด ปาด แข้งขาพี่น้องในสมหลอดมาอยู่ดอกนะครับในสมหลอดมาอยู่ ง่วงงามๆแบบนี้นะครับ ยางปกติดีต่อไป ไปเบิ้งอ่าโคมที่สองโอ้โคมนี่งามเด้อพี่น้องเด้องามแฮง โคมที่สองครับเป็นง่วแม่ลูกลูกแม่ครับลูกวัยยี่สิบมือครับแม่สูงร้อยสี่สิบสองบวกลบครับ แม่นี่อ้วนๆพี่น้อง โคมนี่ครับพ่อจ่อยเปิดไว้สองหมื่นแปดครับ ต่อรองได้ครับนี่ลูกสาวเพิ่นเพิ่งคลอดพี่น้อง หนังคอกำลังมากินยาแบบดีปวดเล่มละ นะครับกินยานี่แบบดีครับพี่น้องครับเอา สองหมื่นแปด ต่อได้ครับ ส่งฟรีกับร้อยโลนะครับนี่เครื่องดำนมสีเต่าครับเป็นง้อลูกสองนะครับลูกสองยืน นะครับเครื่องบดลูกเพิ่นพี่น้องเบิ่งงามงาม ลูกก็ออกบามันลูกผสมครับ นี่นะครับ เนื้อหนังดีแห้ง เครื่องดำโค่นหางปีเครื่องดำนะครับ แม่นี่สูงร้อยสี่สิบสองครับ หนังหนา นะครับเล็บก็เท่าดีวัดทุกอย่างครับขาทุกขาทอนประกันในทุกตัวสิบห้าหมื่นนะเพื่อที่กินใบไผ่แต่ลูกสาวเพิ่นมาออกมา นี่ครับลูกเพิ่งคลอด ลูกเพิ่งคลอด นี่ครับ เอา สนใจโทรมานะพ่อจ่อยได้นะครับ สองหมื่นกับอีก แปดพัน ราคาต่อรองได้นะครับคลิปหูดำจมูกสีดำนะครับเสือฟังขวาเขานิดนึงนะครับเป็นร่องมันน่ะละไว้เขาลายนะครับ กินใบไผ่เบาเนี่ยเป็นง่วมากินนะครับง่วมากินนะ มาดูเบิ้ง หน้าตาดู นี่ครับ นี่ง่วหน่อยตัวนี้ นะครับ เอาสนใจโทรมานะครับ นี่เบิ้งด้านถ่ายมันอ้วนแห้งนะพี่น้อง อ้วนแห้ง นี่ครับฟังสายเพิ่น กินหญ้า สูงหน่อยที่สองบวกเลยครับโอ้ยเนื้อหนัง โคตรไร อ่ะเล็บดีเขาเท่าดีนะครับนุ่มสีเต่า เนี่ยมันจะกินใบไผ่ลูกไว้ยี่สิบกว่ามือครับสะดือเพิ่งรุด นะครับ ลูกสาวแข้งขาแบบใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับเอา นะครับมือนี้ก็แบ่งปันสองโคมนะครับมาถึงใจโคมใดกะโทรมาหาพ่อจ่อยได้นะครับพิตัดกัดบันอาสร้างกวานิคมนะครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ เครื่องลูกพลสีดำนะครับโค่นหางเป นะครับเนื้อหนังดีครับพี่น้องเนื้อหนังดีแห้งเอา นะครับบรรยากาศร่มเย็นว่อยๆ นะครับสองโคมเศร้าเจ็ดกับเศร้าแปดห้อง ต่อได้ครับพี่น้องอ่าเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อนะครับเฟซบุ๊กได้พี่จ้าเกินไห้ครับไปจูงยางเลยครับพ่อจ่อย บรรยากาศตอนบ่ายโมงนะครับไทยขึ้นไปกัน มันมีแดดดอกเพราะว่าห่มขามพี่น้อง <laughs> โอ้ลูกสาวเพิ่นมาโหดแต่ เพิ่นครับเอาจูงง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม